สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นี่คือสิ่งที่ Leicester City นะครับต้องทำในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์กำลังมองหากองหน้าตัวใหม่ ปีกและก็สำรองในการป้องกันแดนกลาง เบรนท์ โรเจอร์นะครับกล่าวว่าเขาต้องการผู้เล่นที่มีความคิดที่จะชนะ ซึ่งสามารถปรับปรุงทีมได้หลังจากที่พลาดจากสี่อันดับแรกของ Premier League ในนัดสุดท้าย เราจะมาวิเคราะห์แผนการแล้วก็ลำดับความสำคัญของเลสเตอร์ในช่วงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์ควรเสริมทัพในตำแหน่งใด มี สาม ประเด็นสำคัญสำหรับเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ Jamie Vardy อายุ สามสิบสี่ ปี เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็เลสเตอร์นั้นนะครับกำลังเริ่มวางแผนของทีมในวันที่ไม่มีกองหน้า ฟอร์มที่น่าทึ่งของ Kelechi Iheanacho นะครับช่วยลดความเร่งด่วนเพื่อหากองหน้ารายใหม่ให้ทันที แต่เลสเตอร์นั้นต้องการแบ่งเบาภาระให้ทั้งคู่ และการมีส่วนร่วมของวาร์ดี้นะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะลดน้อยลงในช่วงหลายปีข้างหน้า เลสเตอร์เนี่ยกำลังตามล่าหาปีกซ้ายอีกคนนะครับ ซึ่งก่อนที่ฮาร์บี้บรานเนี่ยจะรับบาดเจ็บในช่วงจบฤดูกาลซิงกิตฮุนแดล้มเหลวในการโชว์ผลงาน ได้ลงเล่นเพียง สิบเก้า นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้ แล้วก็ยืมตัวมาจากโรม่าของเขาเนี่ยอาจจะไม่ขยายออกไป ทางแผงหลัง สาม คนนะครับของทีมอาจจะมีตำแหน่งกองกลางในการป้องกันนะครับ และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ ซึ่งเบรนท์ โรเจอร์นะครับมักจะใช้แผงแบ็กสามเป็นประจำ หาก Jonny Evans แล้วก็ Wesley Fofana แล้วก็ Çaglar Söyüncü ต่างมีปัญหาบาดเจ็บระหว่างฤดูกาลที่วุ่นวาย ในนัดที่พ่ายแพ้กับสเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ การขาดของอีแวนแล้วก็โฟโฟน่าอย่างชัดเจน เวสมอร์แกนนะครับกัปตันทีมของเลสเตอร์ได้ประกาศจบฤดูกาลนี้ ว่าจะแขวนสตาร์ทหลังพาเลสเตอร์นั้นคว้าแชมป์เอฟเอคัพ ตัวเลือกนี้ถูกตัดออกไปนะครับต่อมา Timothy Castagne ทำหน้าที่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ดี และเขาเนี่ยสามารถเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการเล่นได้ทั้งตำแหน่งตรงกลาง และก็ฟูลแบ็กซึ่งเหมาะสมกับเลสเตอร์ในเวลานี้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของเลสเตอร์คือการรักษาผู้เล่นหลักของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ นับตั้งแต่คว้าแชมป์ Premier League ในฤดูกาล สองพันสิบหก พวกเขาขายผู้เล่นคนสำคัญหลายคน ไม่ว่าจะเป็น N'Golo Kante ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา Riyad Mahrez ในปี สองพันสิบเจ็ด Harry Maguire ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ Ben Chilwel ในปี สองพันยี่สิบ แต่เลสเตอร์นั้นก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สถิติบอกอะไรเกี่ยวกับเลสเตอร์ ฟอร์มของเลสเตอร์ในช่วง สอง ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับตามนัดที่มีการแข่งขันค่าเฉลี่ย ห้า เกม สลับคะแนนต่อเกมเพิ่ม ซึ่งเปรียบเทียบระหว่าง Premier League ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด หลังจากการได้จุดโทษ สอง ครั้งในนัดสุดท้ายของสเปอร์ เลสเตอร์ทำสถิติคะแนนสูงสุดจากการยิงจุดโทษร่วมกันใน Premier League ฤดูกาลนี้ แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งวาร์ดี้เองเนี่ยเป็นคนยิงจุดโทษทั้งสองลูกเมื่อวันอาทิตย์ทำให้เขายิงประตูจากจุดโทษโดยรวมแล้วเนี่ยเขาใช้เวลา แปด ฤดูกาลนะครับแล้วก็ยูริ เตลมองทำอีกสองประตู ต่อมาสิ่งที่โรเจอร์ได้พูด เบรนแดน โรเจอร์นะครับได้เปิดเผยลำดับความสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมคิดว่ามีประเด็นที่สำคัญหลายประการนะครับที่เราต้องการดูถ้าฉันนึกถึงฤดูกาลเราเล่นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปอาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ในรูปแบบเดียวกันเพราะจำนวนผู้เล่นบาดเจ็บที่เราเคยเจอกันเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วมีหลายพื้นที่นะครับที่เราต้องการเสริมความแข็งแรงให้กับทีมเราก็ต้องทำได้ดี โอเคละฉันนั่งอยู่ตรงนี้พูดแบบนั้นโลกได้เปลี่ยนไปในหลายๆด้าน โรคระบาดแล้วก็การเงินสโมสรได้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ที่พวกเขาเนี่ยสามารถสนับสนุนเพื่อปรับปรุงทีมได้แต่พวกเขาตั้งใจทำในสิ่งที่ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากๆเบรนโรเจอร์เผยหลังเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเราต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าเราต้องการเป้าหมายที่คุกคามมากกว่านี้เราต้องมีความแข็งแกร่งทางกายภาพให้กับทีมผมต้องการผู้เล่นหนึ่งหรือสองคนนะครับที่มีความกระหายในชัยชนะซึ่งเพิ่มสิ่งนั้นให้กับกลุ่มผู้เล่นที่มีความสามารถเราหวังว่าจะก้าวหน้าต่อไปและเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากในอนาคต แต่เราจะหายไปแล้วก็พักผ่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับช่วงซัมเมอร์ด้วยสิ่งใหม่ๆที่จะช่วยทีมแล้วก็เรามารอดูกันนะครับว่าเราจะสามารถพัฒนาต่อไปได้หรือไม่ ไม่ใช่แค่การนำผู้เล่นเข้ามาเท่านั้นนะครับ แต่มันเกี่ยวกับการนำผู้เล่นที่มีโปรไฟล์ที่ถูกต้องและมีความกระหายในชัยชนะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับบางทีผู้เล่นเนี่ยได้รับรางวัลบางอย่างและมีความรู้สึกว่าได้แข่งขันในจุดสูงสุดตามลำดับนั่นคือสิ่งที่จะช่วยทีมได้ เรากำลังสูญเสียผู้เล่นที่มีประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยจึงมีความสำคัญที่ต้องนำประสบการณ์ที่มากกว่าเข้ามาเช่นเดียวกัน เราต้องการนำผู้เล่นนะครับที่สามารถปรับปรุงทีมได้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้และมีการนำเสนอราคาสำหรับผู้เล่นหรือไม่ก็ตามหากพูดไปตามตรงนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องกังวล เบรนโรเจอร์เผยเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้วก็แฟนๆบอลนะครับไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคตของผมแล้วผมรักเลสเตอร์มากและถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์ที่เราเพิ่งพลาด ยู ซี แอล ไป มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ผมอยากอยู่ที่นี่มากยิ่งขึ้นและพยายามช่วยเหลือสโมสรเพื่อผลักดันทีมไปสู่ระดับที่สูงที่สุดกว่านี้ เลสเตอร์ควรทำอย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้ ร็อบเดอะเซตนะครับผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์สกายสปอร์ตเขียนว่าผู้เล่นปีกซ้ายอยู่อันดับต้นๆของรายชื่อที่เลสเตอร์ต้องการนะครับซึ่งควรเป็นคนที่สามารถเล่นปีกข้างใดข้างหนึ่งได้บลานถูกกำหนดให้กลับมาฝึกซ้อมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแม้จะมีการผ่าตัดเข่าครั้งที่สองแต่เขาต้องการสนับสนุนบางอย่างเพื่อให้เขากลับมาช่วยทีมให้ได้อีกครั้งหนึ่ง เลสเตอร์ต้องการกองหน้าดาวรุ่งนะครับที่สามารถแบ่งเบาภาระให้กับวาร์ดี้และก็ Iheanacho ใครก็ตามที่เขาคว้ามาเสริมทัพ เขาจะรับการเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นแทนในระยะยาว เมื่อวาร์ดี้ตัดสินใจที่จะประกาศแขวนสตั๊ด ออชอนเอดูอาร์มีการเชื่อมโยงกับเลสเตอร์มานานแล้วนะครับ และก็โรเจอร์นั้นเป็นอดีตนายใหญ่ที่ทำงานร่วมกับเขา ซึ่งทำให้เซลติกประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงในแนวรับนะครับผู้เล่นที่มีความเก่งกาจในการเล่นฟูลแบ็กและก็เซนเตอร์แบ็กจึงเหมาะสมอย่างยิ่งเมื่อเลสเตอร์นั้นต้องต่อสู้เพื่อการแข่งขันในประเทศและก็เวทียุโรป อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยการปรากฏตัวของลุคโทมัสและการกลับมาของ James Justin นะครับที่คาดว่าจะกลับมาจากการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าในช่วงต้นฤดูกาลหน้า ความต้องการฟูลแบ็กทั้งนอกและก็ในก็ลดน้อยลงไป ทั้งคู่ยังคงเป็นผู้เล่นอายุน้อยเพียง สิบเก้า และ ยี่สิบสาม ปีตามลำดับ แล้วก็เป็นกุญแจสำคัญในอนาคตของเลสเตอร์ ชาร์ลอตมานะครับผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์สกายสปอร์ตเขียนว่าเลสเตอร์ภายใต้การกุมทัพของโรเจอร์กำลังสร้างทีมให้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของ Premier League ซึ่งแสดงให้เห็นด้วยการจบอันดับที่สองและการคว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยแรกที่ยอดเยี่ยมเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร สิ่งนี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นบรรทัดฐานไม่ใช่ข้อยกเว้น ในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับและการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมเนี่ยกำลังจะเป็นกุญแจสำคัญของเลสเตอร์ด้วยการไปเล่นในศึกยูโรปาลีกอีกครั้งหนึ่ง โรเจอร์ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าหวังที่จะเสริมความแข็งแกร่งในหลายๆด้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสานต่อความสำเร็จล่าสุดของพวกเขาเลสเตอร์ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาสามารถสู้ได้ทุกสโมสรในโลกใบนี้ กองหน้าคนใหม่คือกุญแจสำคัญนะครับซึ่งวาร์ดี้ในอายุ สามสิบสี่ ปี แม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ได้ สิบห้า ประตูของเขาถือว่าเป็นคะแนนที่น้อยที่สุด เป็นอันดับที่สองที่เขาเคยทำไว้ใน Premier League การขาดหายไปของเขาในช่วงกลางฤดูส่งผลกระทบอย่างมาก แต่กันนั้นนะครับวาร์ดี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเขียวชอุ่มตลอดเวลา ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป มันจะต้องมีผู้เล่นที่เป็นคนพิเศษเข้ามาทดแทนเขา เช่นเดียวกันกับ Iheanacho มีฤดูกาลที่สามารถทำประตูได้ดีที่สุดตลอดใน Premier League แต่เขาเนี่ยก็เป็นทางออกในระยะยาวนะครับให้กับทีมได้หรือไม่นั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ ด้วยฟุตบอลยุโรปและก็ชัยชนะ เอฟ เอ คัพทำให้ตอนนี้เลสเตอร์สามารถแข่งขัน และก็ชิงความสามารถระดับแนวหน้าของโลกได้แล้ว พวกเขามีประวัติในการค้นหาอัญมณีที่ไม่เคยมีใครรู้จัก และทำให้พวกเขาเนี่ยโด่งดัง ซึ่งวาร์ดี้เป็นตัวอย่างที่ดีของสิ่งนั้น และก็เป็นความคาดหวังที่น่าตื่นเต้น ที่จะมีให้เห็นว่าเลสเตอร์นั้นสามารถทำได้เช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ